มื้อนี้ก็ คิดบ่ออกดอกว่าสิเว้าหยังแต่ว่า ก็เห็น ผลเมตตาธรรมเพิ่นมา แสดงให้เห็น ดึงหนัง ดึงหนังออกจากหัวกะโหลกคน เหมือนกับเพิ่นซากเพิ่นดึงหนังออกจากหัวกะโหลกคนแต่ละคนละคนให้เบิ่ง พอหนังหลุดออกจาก หัวกะโหลกแล้วมันก็บ่ได้บ่งบอกว่าเป็นผู้ใดมันก็เป็นสภาพเดียวกันเบิด แดงจึ่งครึ่งอยู่อั่นเลือดก็ไหลออกมา เดี๋ยวไปเบิ่งผู้ใดก็คืออยู่ในสภาพเดียวกันเบิด คนผู้นั้นชื่อนั้นชื่อนี้ก็แยกบ่ออกแล้วว่าเป็นไผ หนังมันถูกถลกออกไปแล้ว สภาพที่คงอยู่มันก็ มีแต่กล้ามเนื้อมีแต่กระดูกมีแต่เลือดที่มันอาบ สะสะอยู่หั่น มันก็เลยแยกบ่ออกว่าไผเป็นไผ มันเคยเป็นรูปร่างกายไผชื่อหยังก็แยกบ่ออกมันอยู่ในสภาพเดียวกันเบิด พอเหมือนเพิ่นมาเมตตาเห็นจั่งซั้นน่ะก็เลยเอ๊ะ สิแม่นจั่งใดเพิ่นคือมา กระชาก หนังของแต่ละคนละคนออก มือที่กระชากก็คือมีพละกำลังหลายบ่ว่าได้ใช้มีดใช้หยังดอก กระชากมันก็ถลกออกเลย กระชากออกก็ถลกออกเบิด หนังบ่ยั้งเลย เบิดทุกคนมีตั้งแต่ เลือดมีแต่กล้ามเนื้อแดงฉานอยู่ บ่งบอกบ่ได้ว่าไผเป็นไผชื่อหยังเป็นหญิงเป็นชายบ่งบอกบ่ได้ มันถลกลงมาก็เห็นลงมาประมาณครึ่งโตนี่ล่ะ ถลกจากหนังหัวลงมา ส่วนไปถึงอวัยวะเพศอวัยวะหยังที่บ่งบอกหยังก็บ่ทันไปถึงดอกลงมาหนังถลกลงมาประมาณครึ่งโตล่ะ เลือดอาบสะอยู่แดงโลอยู่ แล้วก็เอ๊ะมีหยังน้อ ครูบาอาจารย์ ธรรมเพิ่นมาเมตตาให้เห็นจั่งซี้ ต้องมีหยังก็เลยคิดว่ามื้อนี้ อ้อ คิดหยังบ่ออกดอกก็เลยกราบขอผลเมตตาเพิ่น ว่าสิ่งใดที่สิเว้าออกไปสิสื่อสารออกไปถ้าสิเป็นประโยชน์ต่อจิตต่อใจ ผู้ได้ยินได้ฟัง ก็ขอให้ธรรมนั้นมาสถิตที่จิตของ ข้าพเจ้า ธรรมอันใดที่สมควร ที่สิเป็นประโยชน์ต่อผู้ได้ยินได้ฟังต่อจิตต่อใจผู้ได้ยินได้ฟังก็ขอให้ธรรมนั้นจงมาสถิตมาบังเกิดอยู่ที่จิตของข้าพเจ้า ผู้สิได้เว้าได้สื่อสารออกไป ก็มาคิดถึงหลักความจริงของที่พระพุทธเจ้าเพิ่น ที่ธรรมเพิ่นมาแสดงให้เห็นเนาะ ธรรมความจริงนี่ จั่งใดก็เปลี่ยนแปลงบ่ได้ เปลี่ยนแปลงบ่ได้ โต้แย้งบ่ได้ แต่ ที่ผ่านมา ผู้นี้ก็บ่ได้เรียนบาลีเรียน อิหยังเนาะ บ่ได้รู้ลึกซึ้ง แต่ก็เคยได้ยินครูบาอาจารย์เพิ่นเทศน์เรื่องพระพุทธเจ้า บ่ว่าอิหยังเพิ่นก็เอาเหตุที่เกิด มาบัญญัติขึ้นมา คือจั่งพระเข้าพรรษานี่ก็ มี ชาวบ้านเขามาร้องเรียนเพิ่นว่าพระ ไต่คันนงคันนาไปไปเหยียบอิหยังอิหยังนี่เพิ่นก็ รายละเอียดผู้เพิ่นศึกษาก็เพิ่นก็สิรู้ละเอียดอยู่แต่ผู้นี้ก็ เคยได้ยินครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าก็ความจำก็บ่ได้ จำอิหยังได้ดีปานนั้น อันสิ่งเหล่านี้ก็เกิดมาจาก เมื่อมีเหตุเหตุเกิดพระพุทธเจ้าเพิ่นก็แก้ไขไปตามเหตุที่เกิด เพิ่นก็เลยบัญญัติให้ช่วงหน้าฝนให้มีการเข้าพรรษาให้พระ สงฆ์ องค์ข้าเจ้านี่จำพรรษาอยู่ในวัดในหยังเพื่อสิบ่ได้ไป เหยียบย่ำตามชาวบ้านเขามาร้องเรียนว่าไปเหยียบย่ำพืชพันธุ์ธัญญาหารเขา เอ่อ อันนี้เพิ่นก็บัญญัติขึ้นมาแล้วหลายเรื่องหลายราวถ้า ผู้เพิ่นเรียน พระไตรปิฎกเรียนอิหยังเพิ่นก็สิฮู้ฮู้เบิดอยู่ในนั้นเบิดนั่นล่ะ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เทศน์ก็เว้าองค์ที่เพิ่นรู้มาเพิ่นเรียนมาเพิ่นก็แจกแจงได้ละเอียดเบิด ว่าเหตุแต่ละอย่างที่พระพุทธเจ้าสิบัญญัติขึ้นมาบ่แม่นบ่มีเหตุเดะมีเหตุเบิด แต่เพิ่นก็แก้ไขไปตามเหตุ จากเหตุที่ เหตุที่เกิดขึ้นมาเพิ่นก็แก้ไขให้ดีขึ้นให้ดีขึ้นเรื่อยๆก็จนเป็น คำบัญญัติของเพิ่นเป็นธรรมเป็นวินัยของเพิ่นที่บรรจุขึ้นมาให้ลูกหลาน ผู้ประพฤติปฏิบัติได้เดินตามก็มีล้วนแต่เป็นความถูกต้องดีงาม บ่แม่นว่าอยู่อยู่ซื่อๆเพิ่นบัญญัตินั่นบัญญัตินี่ขึ้นมาเด้บ่แม่น เหตุเกิดแล้วเพิ่นค่อยบัญญัติ แต่อันเรื่องรายละเอียดก็ให้ผู้ได้ยินได้ฟังผู้มีความรู้หลายๆ เพิ่นรู้เพิ่นเพิ่นก็สิแจกแจงแบบไปหาฟังได้ใน อินเทอร์เน็ตแต่หยังนั่นครูบาอาจารย์องค์ไหนหรือเฮาอยากรู้หยังเฮาพิมพ์ไปเห็นน้องแล้วบอกพิมพ์เรื่องหยังก็สิขึ้นมาเบิด โลกมันกว้างไกลไปเบิดบ่ว่าอิหยังแต่ก่อนนี่เฮาต้องคอยฟังจากผู้เพิ่นรู้ คือจั่งข่าวสารบ้านเมืองนี่ก็ต้องคอยเบิ่งจากหนังสือพิมพ์ ผู้คนทุกข์คนจนบ่มีเงินซื้อหนังสือพิมพ์ก็ฟังวิทยุ ข่าววิทยุส่วนนี้เขาสิตัดมาเว้าให้ฟังก็คือได้ฟังแค่นั้นได้รู้แค่นั้น ต่อมาก็มามีทีวี อันนี้คือการวิวัฒนาการของโลกการเปลี่ยนแปลงของโลก พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่แม่น องค์ที่ล้าสมัยบ่แม่นผู้ที่ปิดกั้น บ่แม่นองค์ที่เพิ่นสิปิดกั้นความจริงปิดกั้นการแก้ไขเพิ่นแก้ไขมาโดยตลอดอันใดดีเพิ่นก็เอาเข้ามาแก้ไข อันใดบ่ดีเพิ่นก็ปัดตกไปอันนี้ล่ะคือการเปลี่ยนแปลงการแก้ไข ในวงของธรรมวงของศาสนาเพิ่นก็แก้ไขเอาเฮาย่นย่อมาถึงยุคปัจจุบัน คือยุครุ่นพระหลวงปู่เสาพระหลวงปู่มั่นนี่ เพิ่นก็สิตระเวนขึ้นไปตามยอดเขาต่างๆไปธุดงค์ ยอดเขาใด ที่บ่มีรอยเท้าของพระหลวงปู่มั่นน่ะในประเทศไทยนี่จนว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นได้เว้า ครูบาอาจารย์มันก็เว้าให้ฟัง พอเพิ่นไปแสวงหาธรรม แต่เดี๋ยวนี้เป็นหยังวัดวาอาราม เพิ่นเป็นหยังคือจังมีขอบเขตของวัดสร้างวัดขึ้นมาแล้วพระก็จำพรรษาอยู่นี่แม่นช่วงออกพรรษา แม้แต่พระหลวงตาเองหรือครูบาอาจารย์หลายๆองค์เพิ่นก็สิห้ามลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น ถ้าถ้าออกไปธุดงค์แล้วบ่เกิดประโยชน์ สมัยนี้มันสิมีโทษหลายกว่าเกิดประโยชน์พระหลวงตาเพิ่นก็ว่าอยู่ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นหลายองค์ ออกไปธุดงค์แล้วสุดท้ายก็ไปสึกบ่แม่นน้อยๆทั้งที่ช่วงอยู่ในร่มเงาของเพิ่นก็ภาวนาดีองค์หนึ่ง จนพระหลวงตาได้ยกย่องก็หลายๆองค์ เมื่อออกไปธุดงค์สิไปแสวงหาธรรมแล้ว ก็กลายเป็นถูกโลกเขากลืนไป โลกมันก็กลืนไป นี่ล่ะ เป็นหยัง ครูบาอาจารย์หลังมาเพิ่นถึงบ่นิยมให้พระออกไปธุดงค์ ถ้าจิต บ่มีธรรมเพียงพอบ่เข้มแข็งเพียงพอ บ่ตั้งมั่นอยู่ในธรรมเพียงพอบ่เห็นธรรมความจริงเพียงพอนี่ออกไปมีแต่อันตรายมีแต่สิถูกโลก สูบโลกกลืนโลกกินไปเบิด เพิ่นถึงได้ว่าเออ ถ้าออกไปแล้วสิบ่เจริญซ้ำอยู่ในรั้วของวัดในร่มเงาของครูบาอาจารย์ก็บ่ต้องออกไป นี่ล่ะก็เป็นที่มาบ่แม่นว่าครูบาอาจารย์เพิ่นบ่แก้ไขจังองค์พระหลวงตานี่สมัยเพิ่นสมัยพระหลวงปู่มั่นนี่ก็ไปแสวงหาธรรมในถ้ำในเงื่อม ผาเงื่อมเขาต่างๆนำยอดเขาต่างๆสมัยก่อนเพิ่นว่ากิเลสมันยังบ่หลายมันยังบ่ลุกล้ำไปป่าก็เป็นป่าสัตว์ก็เป็นสัตว์ อันเดียวนี่ มันบ่แม่นสัตว์เด้ มันแม่นกิเลสของมนุษย์นี่ล่ะ บ่ว่าสิขึ้นไปเขาใดถ้ำใดเงื่อมผาใดมันก็บ่พ้นที่สิ ไปเจอเรื่องของโลกเต็ม มันก็บ่เหมาะสมบ่เจริญในธรรมของลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นสิไปแสวงหาอันนี้ก็เกิดจากการที่เพิ่นแก้ไขเปลี่ยนแปลง บ่อนเพิ่นสิยึดมั่นว่าเออพระหลวงปู่มั่นเคยพาดำเนินจังซี่ไปออกไปอยู่นำ ขึ้นภูขึ้นเขาไปอยู่ถ้ำเงื่อมผาบ่พระหลวงตาเพิ่นก็เบิ่ง เบิ่งว่าองค์ใด องค์ใดที่ ไปแล้ว หลายแสนหลายลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็บ่แม่นน้อยๆองค์ที่ได้สึก สึกเพราะโลกเขากลืนเขากินไป ก็สิโทษโลกเขาบ่ได้ก็ต้องโทษความตั้งมั่นของของจิตของใจผู้ผู้สิแสวงหาธรรมนำแต่เพิ่นก็หลีกเลี่ยงพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ว่าสมัยเคยได้ยินพระหลวงตาเพิ่นเทศน์ ที่พระอานนท์ทูลถามเพิ่นว่า ถ้าเจอ ผู้ ที่เฮามองว่าที่พระพุทธเจ้าเพิ่นบัญญัติว่าบ่ได้ พบได้เห็นได้เป็นการดีนั่นพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกพระอานนท์ เอออันไหนที่เพิ่นตัดแล้วอ่ะอันนี้สิเป็นอันตรายต่อเพศสมณะต่อผู้ปฏิบัติ ไม่ได้พบได้เห็นได้เป็นการดีพระอานนท์เพิ่นว่าถ้าได้พบได้เห็นเสียจังไหนเพิ่นก็ว่าให้ตั้งสติ ให้ตั้งสติ เราบ่ให้เว้าให้ปาก เพิ่นก็มี แน่สอนลูกศิษย์เพิ่นมาอันนี้ก็ล้วนแต่ ปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่มันเกิดเหตุมันเกิดยิ่งสมัยปัจจุบันนี่ก็ เรื่องของโลกโลกาภิวัตน์นี่มันปิดกั้นบ่ได้บ่ว่าอีหยัง อยู่ซีกโลกได้แต่ก่อนเฮาสิรู้ข่าวบ้านเมือง ของโลกเฮาก็รู้ก็ต่อเมื่อหนังสือพิมพ์ออกมาลง วิทยุ เขามาเว้าให้ฟัง ข่าววิทยุเว้าให้ฟังทีวีเอามาออก เฮาสิบ่สามารถสิเข้าถึงต้นตอแต่ปัจจุบันนี่เบิ่งดูเกิดอีหยังอยู่ซีกโลกใดในนาทีเดียวเห็นทั้งภาพทั้งเสียงเห็นทั้งผู้ประสบเหตุ เห็นทั้งผู้ใดเขาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใดทรัพย์สินเขาเพิ่มพูนไปเท่าใด อยู่โลกซีกโลกใดก็รู้เบิดขอให้มีเทคโนโลยีสิเอิ้นว่ามือถือนั่น เครื่องเดียว นี่ล่ะโลกมันเปลี่ยนแปลงโลกมันวิวัฒนาการไป บ่มีไผหยุดยั้งได้ความเปลี่ยนแปลง แม้แต่ทางธรรมเพิ่นก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในสิ่งที่ดีขึ้น อันใดที่ดีมีประโยชน์เพิ่นก็เอามาใช้ ถ้าพระออกไปธุดงค์สิไปพบไปเจอมีแต่เรื่องของโลก หัวจิตหัวใจสิไปล่มไปเหลวกับโลกเพิ่นก็ พยายามให้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นอยู่ในรั้วของวัดอยู่ในร่มเงาของธรรมอยู่ในร่มเงาของธรรมวินัยในระเบียบครูบาอาจารย์ พาสอนพาหยังกิเลสมันย้านต่อธรรมต่อครูบาอาจารย์มันก็สิหมอบมันก็สิบ่กำเริบเสบสาร ถ้าออกไป แต่เจ้าของมันไปเจออีหยังตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงได้ รับรสรับสารพัดอีหยังมันก็จิตใจมันก็ล้มเหลวได้ อันนี้ก็เป็นการแก้ไขเปลี่ยนแปลงทั้งหมดบ่แม่นว่าทางธรรมเพิ่นบ่เปลี่ยนเด้เพิ่นก็เปลี่ยนคือกัน ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเคย อยู่ทางเรียนทาง รู้เรียน ปริยัติเรียนหยังพอต่อมามีโลกอินเทอร์เน็ตโลกหยังหลายๆพระองค์เพิ่นก็จับหลักเข้ามาทางภาวนา เออว่าเพิ่นเพิ่นบ่แม่นพระป่าเพิ่นมหานิกายมหาหยังเพราะเพิ่นได้ศึกษา เพราะว่ามันละเอียดเด้ ธรรมครูบาอาจารย์องค์ใดธรรมพระพุทธเจ้าเนี่ยถูกเผยแพร่ในโลก ออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ตเบิดไผอยากรู้ธรรมขององค์ใดเพิ่นเทศน์ว่าจังไดเพิ่นว่าจังไดจังไดนี่เข้าไปในหั้นเขาสิมีรายละเอียดบอกเบิดแต่ละองค์แม่นเพิ่นสิ เริ่มต้นมาด้วยการเข้ามาเรียนปริยัติพอเพิ่นเข้ามาศึกษาตรงนี้เพิ่นมาเห็นจังซี่หลายองค์เพิ่นก็จับหลักมาทางภาวนา เป็นครูบาอาจารย์สอนหลักการภาวนาก็หลายมากมาย นี่ล่ะ เรื่องของโลกที่เจริญไปแล้วมันก็ปฏิเสธบ่ได้ ผู้สิเอาประโยชน์เพิ่นก็เอาประโยชน์ได้ เออแต่ผู้สิเอาโทษก็เอาโทษได้ ถ้ามีสติ ยั้งคิดมีสติมีปัญญาว่าเฮาสิเลือกมันก็คือไฟล่ะพระหลวงตาเพิ่นว่าไฟเวลาเอามาหุงต้มเฮ็ดอาหารกินมันก็เป็นประโยชน์กับร่างกายเฮา แต่ถ้าเอามา เผาไหม้ร่างกายเฮามันก็เป็นโทษ ให้ตายได้เพราะว่าอีหยังมันก็มีคุณมีโทษ บัดนี้เรื่องเรื่องของโลกนี่ เมื่อมันเป็นไปจั่งซี้แล้วนี่ มันปิดกั้นบ่ได้บ่ว่าอีหยัง โลกก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเรื่องของโลกเฮาก็เบิ่งง่ายๆคือประเทศอินเดียแต่ก่อนเป็นประเทศที่ พระพุทธเจ้าเพิ่นประสูติอยู่หั้นเพิ่นเกิดอยู่หั้นเพิ่นหาธรรมอยู่หั้นตรัสรู้ธรรมอยู่หั้นเผยแผ่ธรรมอยู่หั้นประเทศอินเดียเป็นประเทศที่ศาสนารุ่งเรืองที่สุดเป็นประเทศที่พระพุทธองค์มาจุติแต่ไปเบิ่งดูปัจจุบันนี่เป็นจั่งใดเปลี่ยนแปลงบ่เปลี่ยนแปลง คนอินเดียนับถือศาสนาบ่มากมายหลายศาสนา ร่องรอยของศาสนาพุทธก็ แทบสิบ่ยังก็เหลือตั้งแต่ ด็อกเตอร์อีหยังนั่นเพิ่นเอามาฟื้นฟูนั่น ที่ว่า ด็อกเตอร์อีหยังที่เพิ่นมาตั้ง อีหยังอยู่ในประเทศไทยนั่นน่ะ เพิ่นชื่ออีหยังบ่รู้ด็อกเตอร์ที่เพิ่นเป็นคน เออด็อกเตอร์อีหยังโคเอ็นกา ด็อกเตอร์นั่น เพิ่นเป็นคน ชั้นต่ำแต่เพิ่นเรียนดีเพิ่นก็ เรียนเพิ่นได้ทุนได้หยังมาเพิ่นก็ได้มาร่วมอยู่ในคณะรัฐบาลเพิ่นก็มา พยายามให้คนทุกข์คนยากที่เอิ้นว่าจัณฑาลจันหยังนี่มานับถือศาสนาพุทธเพราะศาสนาพุทธบ่แบ่งแยกเด้ ศาสนาพุทธนี่ให้คนเสมอกัน ให้เสมอกันมีค่าของคนเสมอกัน เพิ่นก็เลยพยายามมา ฟื้นฟูศาสนาพุทธขึ้นมานี่ด็อกเตอร์นี่ ถือว่าเพิ่นมีคุณในยุคปัจจุบันกับประเทศอินเดียเฮ็ดให้คนทุกข์คนยากนี่มีค่าความเป็นคนขึ้นมา แต่ก่อนนี่สิเดินกลางถนนก็เดินบ่ได้เด้ คนชั้นต่ำเขาเอิ้นคนจัณฑาลนี่ ต้องเดินอยู่พุ่นอยู่ขอบถนนพุ่น อีหยังก็ต้องแบ่งแยกชัดเจน อันนี้เพิ่น เพิ่นเป็นผู้มีปัญญาเพิ่นมีบุญมีบารมีขึ้นมาในยุคของ ประเทศอินเดียสมัยนี้ เพิ่นก็เอาศาสนาพุทธนั่นเข้ามาสู่จิตสู่ใจคนทุกข์คนยากให้เห็นว่าเจ้าของเป็นคนมีค่าความเป็นคนเสมอคนอื่น เพราะศาสนาพุทธนี่บ่ได้แบ่งแยกบ่ได้กดทับผู้ใดบ่ได้กดขี่ไผ บ่ได้ยกเจ้าของว่า แม้แต่พระพุทธองค์เพิ่นก็บ่เคยยกเพิ่นเหนือคนอื่น เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นก็เป็น มนุษย์มีเลือดมีเนื้อเป็นสัตว์โลกชนิดหนึ่งเกิดขึ้นมา มีภพสูงภพต่ำยิ่งเพิ่นภาวนาเพิ่นเห็นอดีตชาติของเพิ่น เพิ่นก็แฮ่งสลดสังเวชกว่าเพิ่นสิมาถึงมื้อนี้จนมา ค้นหา ทางที่สิพ้นออกจากทุกข์ได้เนี่ยเพิ่นแฮ่งเมตตาความเมตตาของเพิ่นแฮ่งล้นเหลือแฮ่งล้นไป มีแต่หวังสิเมตตาสิดึงสิขน สัตว์เพิ่นก็บ่ให้ ดูถูกกัน คนเนี่ยเพิ่นก็บ่กดขี่ข่มเหงกันเพราะว่าคำว่าคนนี่เกิดมาในภพเดียวกันนี่เสมอกันหมด มีแขนมีขามีมือมีตีน กินก็กินบริโภคหยังก็บริโภคคือกัน ขี้ก็ขี้สีเหลืองสีดำแล้วแต่สิ่งที่กินเข้าไปตดก็เหม็นคือกันบ่มีส่วนใด บ่มีส่วนไหนที่วิเศษเกินกัน บ่มีไผเอาทองคำเอาเพชรมา เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนอกจากพวกที่เขาห่างเขามีเขาจักสิใส่เงินเขาไปไหนเขาก็ไปเอา เส้นทองเส้นหยังสารหนาสารหยังเขามันเต่งมันตึงขึ้นมา ผู้ลางคนก็เอามุกเอาหยังไปฝังไว้นำ ของลับของไอ้หยังให้มันเป็นตุ้มเป็นตอขึ้นมาเพื่อให้ ผู้ยิ่งผู้หยังประทับอกประทับใจนั่นอันนั้นมันพวกเขามีเงิน เขามีเงินเขาก็เฮ็ดไป ไปฝังมุกฝังหยังผู้บางคนอักเสบอักหยังตายไปกับ สิมีหลายอยู่ติแต่ผู้นี้ก็บ่ฮู้นำดอก เห็นแต่ซุ่มเขาว่าเขาได้ประโยชน์นั่นล่ะเขาก็เอามาเว้ามาโชว์คน เออผู้สิกินมุกกินหยังฝังเพชรฝังหยังนำส่วนใดส่วนใดเฮากับ อันนั้นมันเป็นเรื่องของเขาพยายามเฮ็ดพยายามเฮ็ดพยายามเปลี่ยนแปลงจากความเป็นจริง เขาก็ได้รับการเจ็บปวดอักเสบของเขาทั้งเสียเงินเสียทอง ผู้ไปเอาพลาสติกใส่หยังสอดเข้าไปในจุดใดจุดใด เสียมันใหญ่มันโตมันโด่งมัน ที่หยังขึ้นเขาก็เจ็บก็ปวดทั้งเสียเงินเสียทองก็ต้องทนทุกข์ทรมานไปบางคนเฮ็ดผิดพลาดก็ปากบ่ได้ดอกก็แก้ไขเสียเงินเสียทองเจ็บปวด ก็น่าสงสารน่าเห็นใจเบิดนั่นล่ะ ก็เพราะอยากดีอยากเด่นอยากงามอยาก สวยสดงดงามอยากเป็นที่ต้องตาต้องใจผู้พบผู้เห็นเนี่ยเขาสะออนแต่ถามว่าจริงๆก็บ่มีไผสะออนไผดอก ไผก็จมอยู่กับความทุกข์กับปัญหาเจ้าของนั่นล่ะ เลี้ยวไปเออผู้นี้งามเนาะเขาก็คิดแค่นั้นล่ะโอ้ผู้นี้งามเนาะไปเฮ็ดจังซี่มางามเนาะเอองามขึ้นตัวละเนาะเสียเขามาหลงไหลหัวตีดิน คลั่งไคล้อยู่ตลอดไปมันก็เป็นไปบ่ได้เพราะปัญหาทุกอย่างมันทับถมจิตใจแต่ละคนทุกชีวิตเกิดมามีความทุกข์เบิดมีปัญหาเบิด อันนี้ล่ะคือหลักความจริง กะ ความเป็นจริงของโลกความเป็นจริงของธรรม พระพุทธเจ้าเพิ่นให้เฮาคิดถึงความเป็นจริงให้อยู่กับความเป็นจริงให้ยอมรับความเป็นจริงก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิบ่แก้ไขบ่เปลี่ยนแปลงหยังเห็นบ่ผู้เพิ่นมีปัญญาชาญฉลาดเหนือโลกเพิ่นก็แก้ไขไปตามสภาวะการนั้นๆว่าอีหยังอันนี้มันบ่ดีควรแก้ไขเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงเพิ่นก็ ตั้งกำหนดกฎเกณฑ์เป็นธรรมเป็นวินัยของเพิ่นขึ้นมา อันนี้ก็ล้วนแต่เกิดจากสติปัญญาของผู้มีสติมีปัญญาที่เพิ่นมองโลกเพิ่นเข้าใจโลก เข้าใจธรรมเข้าใจโลกแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพื่อความสงบสุขร่มเย็นเพื่อความเป็นไปได้ของทั้งฝ่ายฆราวาสญาติโยมและทั้งฝ่ายพระ นี่ก็ล้วนจะเกิดจากผู้เพิ่นมีปัญญาคันคันเฮาสิยึดถือ ตาม ตาม ธรรมคำสอนตามผู้เพิ่นมีปัญญาเลิศโลกเหนือโลกบ่เคยล้าสมัยทันสมัยอยู่ตลอดนี่ เฮาก็เบิ่งแนวทางเพิ่น บ่นว่าเพิ่น สิปักไปว่าเอาประชาชนเพิ่นมีความเห็นจังซี่ประชาชนต้องเห็นตามเพิ่นนะต้องคอยตามเพิ่นนะ บ่แม่นเพิ่นย้อนลง ย้อนลงใส่ฆราวาสญาติโยมเบิด เขารู้ส่ำไหนเขาอยู่ขั้นใดเพิ่นย้อนลงใส่เบิด เบิ่งพระหลวงตายามเพิ่นเทศน์ กลุ่มนี้เขาเข้ามา จิตใจเขาทุกข์เขาระทมมาเขาบ่พร้อมสิรับธรรมเพิ่นก็เว้านิทานเว้าหยังให้เขาหัวเขาม่วน ถามว่าใจเพิ่นเพิ่นอยากเว้าบ่ เพิ่นบ่ ใจเพิ่นเพิ่นไม่อยากเอาอรรถเอาธรรมเข้าสู่จิตสู่ใจ มีแต่อยากชี้ให้เห็นว่านี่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 นะของจริงเนี่ย ก้อนรูปนี่มันก็บ่แม่นของเฮาเฮาไปหยังมาหลงเพิ่นมีแต่อยากเอาอรรถเอาธรรมแต่ว่าในเมื่อกลุ่มนั้นเขาเข้ามาเขารับได้เขาทุกข์หัวใจเขามาเขามีทับถมมาปัญหามากมายทับถมมา ในเมื่อเขาบ่พร้อมที่สิรับอรรถรับธรรมไปถึงขั้นที่สิมาพิจารณากายมาพิจารณาจิตเจ้าของถอดถอนจากความยึดมั่นถือมั่นหม้องนี้เพิ่นก็เว้าให้ลูกให้หลานส้มซื่น ให้เขาได้ม่วนได้ยิน เว้านิทานนั่นเว้านิทานนี่เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาก็หัวซื่นเบิกบาน ไปก็เติมอรรถเติมธรรมเข้าไปในจิตในใจเขาบ้าง แต่ก็บ่ถึงกับซี้ว่าเจ้าคิดจั่งซั้นบ่ถูกเจ้าเฮ็ดจั่งซั้นบ่ถูกเด้เจ้าต้องมาปฏิบัติเจ้าต้องพิจารณากายให้เจ้าเห็นว่ากายนี่บ่แม่นกายของเจ้านี่ให้เจ้าเห็นว่ากระดูกนี่บ่แม่นกระดูกของเจ้านี่ให้เจ้าเห็นว่าจิตนี่บ่แม่นจิตของเจ้าจิตของเจ้ามันกิเลสปกคลุมเพิ่นบ่ได้ซี้ แต่ละกลุ่มแต่ละคนเข้ามาเพิ่น อ่อนลงใส่เพิ่นอนุโลมใส่เบิด ผู้ที่สิเว้าเรื่องทานเรื่องหยังได้เว้าเรื่องศีลเรื่องทานเพิ่นก็หยอดไป กลุ่มนี้เขาได้แค่ใดเพิ่นก็ได้แค่นั้นเพิ่นเพิ่นสิเอาบักใดบักนั้น ผู้ใดเข้ามาก็สิมาซี้หน้าตั้งหน้าตั้งตาสอนเขาให้เขาจริงเขาจังให้เขาละ ถิ่มทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเพิ่นพิจารณาแล้วว่าเออผู้นี้ เขาพร้อม เขาพร้อมที่สิมาปฏิบัติเขาพร้อมที่สิละทิ้งโลก เพิ่นก็จั่งค่อยเอาธรรมเด็ดๆลงไปซี้ลงไปจี้ลงไปคือพระเพิ่นบวชปฏิบัติมามาขออยู่ขอพักนี่ ก็แปลว่าเออองค์นี้พร้อมที่สิมาสละทางโลกพร้อมสิมา เข้ามาประพฤติปฏิบัติเพื่อสิจะหนีจากโลกอีหลีเนี่ยเพิ่นก็สิสอนอีกแบบนึงเพิ่นสิมีเทศอบรมฆราวาสเทศอบรมพระน่ะเพิ่นก็สิแยกของเพิ่นนี่ล่ะพระคุณแม่จันดีเพิ่นก็แปลฟังผู้นี้ก็แปลบ่ออกดอก เพิ่นว่าเวลาพระหลวงตาสิเทศนี่ เจ้าไปเบิ่งเด้อนางจุ๋ม บ่อนว่าผู้ใดเข้ามาเกี่ยวของเพิ่นเพิ่นสิเทศบทนั้น กลุ่มนี้มาเพิ่นก็สิเทศบทนี้กลุ่มนี้มาเพิ่นก็สิเทศบทนี้บทเก่าบ่แม่น เจ้าไปสังเกตเบิ่งเด้อบ่เชื่อแม่เจ้าออกไปเจ้าไปสังเกตเบิ่งพระหลวงตายามเพิ่นสิเทศนี่เพิ่นสินั่งหลับตาเพิ่นสินิ่งอยู่ซะก่อน ที่เพิ่นนิ่งเนี่ยเพิ่นสังเกตจิตเพิ่นเนี่ย ขอธรรมสิบ่งบอกขึ้นมาในจิตเพิ่นเลยสิดีดด้องขึ้นมาเลยขอธรรมมันว่าเหมาะสมกับผู้ที่อยู่ได้ยินได้ฟังกลุ่มนี้เขาเข้ามานี่ สิเอาแบบใดคันแม่นหมอก็แม่นเอายาชนิดใดรักษาโรคชนิดนี้นั่นล่ะให้พอเป็นพอไป บ่แม่นว่า เป็นหยังเพิ่นบ่อยากดึงคนทุกคนน่ะออกจากห่วงแห่งทุกข์นี่เพิ่นไปหยังบ่อยากดึงลูกดึงหลานติดกับเพิ่นไปบ่ต้องกลับมาเกิดมาตายมาเวียนทุกข์เวียนเกิดเวียนตายเวียน เจ็บปวดทรมานในภพในชาติเพิ่นไปหยังบ่อยากดึงติดมือเพิ่นไปเบิดพระคุณแม่เพิ่นแปลฟังเพิ่นอยากดึงไปเบิด ผู้ใดเขามาพบปะเกี่ยวข้องกับเพิ่นนี่เพิ่นดึงติดมือเพิ่นไปได้เพิ่นอยากดึงไปเบิดเลยแต่เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าจิตเขายังบ่พร้อมจิตเขายังบ่เปิดเพิ่นก็หย่อนลงมาพระคุณแม่ว่า เอาเจ้าไปสังเกตเด้อ เวลาเพิ่นสิเทศน์นี่บุคคลที่เขามาเกี่ยวข้องเพิ่นแต่ละกลุ่มแต่ละคนเข้ามานี่ กลุ่มนี้เข้ามานี่เพิ่นก่อนเพิ่นสิเทศน์นี่เพิ่นสินั่งหลับตาซะก่อนเพิ่นสินิ่งซะก่อน เพิ่นจ่อเบิ่งจิตเพิ่นจ่อในจิตเพิ่นเนี่ยหั่น พอจ่อในจิตข้อธรรมสิผุดขึ้นมาในจิตเพิ่นเลย ข้อธรรมนั้นผุดขึ้นมาเพิ่นสิเทศน์ตามข้อธรรมนั้นนั่น บางคน ก็คนเขามาเกี่ยวข้องกับเพิ่นมีแต่ซุ่มผิดลูกผิดเมีย เพิ่นข้อธรรมบ่งบอกขึ้นมาเรื่อง ผิดลูกผิดเมียเรื่องศีลห้าศีลหยังนี่เพิ่นก็สิเทศน์เรื่องนั้นบางคนบ่เข้าใจเจ้าของก็ไปลอย มีลูกมีเมียหลายๆไปลุยตั้งแต่หีแต่อิหยังหั่น มั่วสุมอยู่แต่กับแนวจังซั่น ข้อธรรมเพิ่นบ่งบอกขึ้นมา คนกลุ่มนี้เขามาเกี่ยวข้องกับเพิ่นในมื้อนั้น มันสิหลงไปในกาม กิเลสกามมัวเมาในกามนี่ เพิ่นก็สิเทศน์เรื่องนี้ขึ้นมาเน้นขึ้นมาเลย ศีลห้าข้อนั่นล่ะ ข้อกามมาราคะข้อกามที่มันดึงจิตใจผู้นั้นไปมั่วไปสุมตกอยู่หม่นอยู่แต่นำหีเขานั่นน่ะ นั่นน่ะเพิ่นสิเทศน์ขึ้นมาบัดนี้มันก็บ่ถูกอกถูกใจ บ่ถูกอกถูกใจผู้ได้ยินได้ฟังบางคนก็เครียดให้เพิ่นสูนให้เพิ่นไป จนเกิดเหตุไปก็มีหลายบางคนก็จนสิบ่มาอีกวัดนี่ มาว่าให้กูเทศน์แบบนี้ ข้อธรรมมันขึ้นมาอย่างบ่ได้เพราะคุณแม่เพิ่นแปลฟัง เพิ่นเทศน์ก็เพื่อเพิ่นสิจูงผู้นั้นบ่ให้ตกต่ำ บ่ให้ไปลุยอยู่แต่นำหีบ่ให้เอาหน้าซบอยู่แต่หีหีมันสิมีดีอีหยังมันเหม็นคือหยังนี่ มันก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่ลี้ลับ ลี้ลับที่สุดสกปรกที่สุดก็แม่นเพิ่นอยากดึงออกบ่ให้มัวเมามันมันมีสิ่งที่ดีกว่านั้นอยู่สิ่งที่ดีกว่าหีก็มีอยู่เพิ่นอยากชี้ให้เห็นแต่แต่ผู้ได้ยินเนี่ยฟังบ่เข้าใจเพิ่นก็เครียดให้เพิ่นหลาย หลายแสนหลายซุ่มเข้ามาแต่เพิ่นอยากจูงออกนั่นล่ะเพิ่นอยากจูงออกจากการมัวเมาเพราะเจ้าของนี่มันสิมาฟุบอยู่กับหีหลงแต่กับหีบ่ได้เด้ เจ้าของจักน้อยเจ้าของตายนี่บ่ว่าจิตวิญญาณนี่มันสิไปผูกอยู่กับหีได้เด้หีบ่พาขึ้นสวรรค์หีบ่พาไปนิพพานได้เด้ เออเพิ่นก็พยายามดึงพยายามเพิ่นเว้าออกคักบ่ได้เพราะคุณแม่เพิ่นแปลฟัง เพิ่นอยากให้เห็นสิ่งที่เหนือหัน สิ่งที่วิเศษกว่าหันสิ่งที่สุดยอดกว่าหันมันมี มันมีอยู่อืมคันผู้หญิงก็อย่าไปหลงหลายหลงของผู้ชาย หลงคุยผู้ชายนั่น แม้ก็มีได้คนเข้ามาในวัดพระหลวงตาจนในเทศ เป็นอีหยัง คุยมันมีแต่คุยพระเฮาติเพิ่นว่าผู้ชายเต็มโลกมันบ่มีคุยติมันเป็นหยังสิมาจองแต่คุยพระเฮา อันนี้เพิ่นก็เทศเทศไหว้ผู้หญิงบนเพิ่นเทศไหว้แต่ผู้ชายเด้ ผู้ชายก็หลงหีผู้หญิงก็หลงคุยเพิ่นว่า มันหลงเพราะมันเป็นโตภพโตชาติมันเป็นโตจูงโตมัด อันนี้ล่ะ มันก็เป็นเรื่องของเพิ่นย้อนลงมาใส่ใส่ความเป็นจริงแก้ไขใส่ จิตใส่ใจของผู้นั้นสิรับได้คณะนั้นสิรับได้ตามนั้นตามนี้จังใดจังใดเพิ่นก็ย้อนลงมาบ่นว่าเพิ่นทำเพิ่นเป็นธรรมเพิ่นเป็นองค์ที่บริสุทธิ์พระจิตบริสุทธิ์ถึงทำความจริงแล้วเพิ่นสิบักใดบักนั้นผู้ใดเข้ามาก็สิอัดตรงนี้ล่ะใส่ก็คือแพทย์เพิ่นรักษาโรคนั่นน่ะ โรคเขาเป็นมาหน่อยๆก็สิไปเอายา อิหยังแห้งๆใส่เขาก็ตายพอดีล่ะ มันก็บ่เหมาะ เพิ่นก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นแพทย์ผู้รู้เบิดรู้จิตรู้ใจของผู้เข้ามาเกี่ยวข้อง การเทศน์ของเพิ่นการรับแขกรับคนของเพิ่นก็แม่นพระคุณแม่จันดีล่ะเพิ่นแปลให้ฟัง ก็ได้ออกไปนั่งสังเกตตามเพิ่นบอก ก็แม่นอีหลีก่อนพระหลวงตาสิเทศน์นี่ไปเบิ่งเอาโลดคลิปใดงานใดที่วัดป่าบ้านตาดเพิ่นบันทึกไว้นี่เพิ่นสิหลับตาซะก่อนแม่นความบ่คุณแม่ คุณแม่จันดีเพิ่นว่าเจ้าเป็นเบิ่งเด้อนางจุ๋มเจ้าไปสังเกตเด้อพระหลวงตาก่อนสิเทศน์เพิ่นสิหลับตา หลับตาแล้ว เพิ่นสิจ่อเบิ่งจิตเพิ่นในหั่นขอธรรมใดขึ้นมาเพิ่นสิเทศน์ตามนั้นกับบุคคลที่เขามาเกี่ยวข้องอันนี้เอิ้นว่าเพิ่นแก้ไขบ่แก้ไขย้อนลงมาสู่ผู้ได้ยินได้ฟังเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด อันนี้เป็นนักปราชญ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคปัจจุบัน ก็คือพระผู้บริสุทธิ์ เพิ่นก็ เป็นบุตรของพระพุทธเจ้าสุดส่วนเต็มส่วนพระจิตที่บริสุทธิ์พระพุทธเจ้าบริสุทธิ์จังได้เห็นธรรมความจริงจังได้เพิ่นก็เห็นนำคือพระหลวงตาเพิ่นว่า แกงถ้วยเดียวกันเปรี้ยวหวานมันเค็มจังไดฮู้เบิด พระพุทธเจ้าได้กินจังไดลูกศิษย์ก็ได้กินเพียงแต่ผู้หนึ่งเป็นเป็นอาจารย์ผู้หนึ่งเป็นลูกศิษย์ องค์พระพุทธเจ้าเป็นศาสดา ผู้นำทางลูกศิษย์ ที่เพิ่นปฏิบัติตามเพิ่นก็ถึงธรรมอันนั้นเพิ่นถึงได้ จิตใจเพิ่นถึงบ่ได้กลับมาเกิดมาตาย เพราะเพิ่นถึงธรรมอันเดียวกันคล้องธรรมอันเดียวกันถึงที่สุดหลุดพ้นคือกัน อันนี้ล่ะก็ได้มาเปรียบเทียบกับโลกปัจจุบันนี่โอ้ ผู้ที่บ่ยอมเปลี่ยนแปลงผู้ที่บ่ยอมปรับปรุงบ่เปลี่ยนแปลงนี่ มันบ่แม่นเด้อ มันบ่แม่น แม้แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขเอาสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในวงของศาสนาในวงของเพิ่นสอนลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นวางธรรมวางวินัยไว้จนได้ปฏิบัติตามกันมาจนถึงความหลุดพ้นจนมาจน สองพัน กว่าปีก็ยังมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกนี้ตราบใดที่ยังมีผู้ปฏิประพฤติปฏิบัติตามนี่ล่ะก็นี่ก็คือธรรมความจริงธรรมของจริง เรื่องของโลกมันก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่ก่อนไผสิคิดว่ามือถือน้อยๆนี่ มันสามารถกดเห็นเบิดคนอยู่ทวีปใดของโลกอยู่พื้นที่ใดนี่เห็นกันเบิดได้ยินเห็นหน้าเห็นตากัน นี่คือการเปลี่ยนแปลงของโลกเมื่อโลกมันเปลี่ยนแปลงไป ผู้ที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดมีสติมีปัญญาเฉียบแหลมก็ต้องเบิ่ง ก็ต้องปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็คือพระหลวงปู่มั่นพระหลวงตาเพิ่นพาพระพาเณรเพิ่นอยู่ในรั้วของวัดถ้าออกไปสิเป็นอันตรายที่ถือโลกเขากลืนเขากินก็อย่าออกไปซะเลยอยู่ในรั้วในกำแพงของเพิ่น อันนี้ก็ ก็ขอเว้าเท่านี้ละมื้อนี้สาธุ